พิธาโต้ไม่จริงหลังถูกวิจารณ์ก้าวไกลอ่อนแอสอบปมทักษิณ พิธาโต้ไม่เป็นความจริงหลังถูกวิจารณ์ก้าวไกลอ่อนแอสอบปมทักษิณโอยกโอชัยธวัฒน์อีตั้งกระทูในสภาแล้ว เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 26 มกราคมที่รัฐสภานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ท้ายการแถลงข่าวโรดแมปของพรรคก้าวไกลปี 2567 ถึงประเด็นการตรวจสอบของพรรคก้าวไกลอ่อนแอโดยเฉพาะกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่า ไม่เป็นความจริงวันนี้เราตรวจสอบทุกอย่างตรงไปตรงมาและเรื่องของนายทักษิณนั้นนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ตั้งกระทู้ถามสดในสภาแล้ว ส่วนมุมมองของตนกับเรื่องนี้มองเป็นเรื่องของระบบไม่ใช่บุคคลใดบุคคลหนึ่งและไม่ต้องการทำให้กลายเป็นเรื่องของความสะใจมองว่าระบบควรจะมีความเท่าเทียมเหมาะสำหรับคนที่ถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองและคนที่ต้องลี้ภัยไปหลายประเทศมีหลายคนที่แสดงความเห็นทางการเมืองแล้วไม่สามารถกลับบ้านได้ทุกคนควรได้รับโอกาสกลับเข้าสู่กระบวนการอย่างเท่าเทียมกันเราจึงพยายามผลักดันเรื่องนิรโทษกรรมโดยที่ไม่ได้ต้องการสนับสนุนหรือโจมตีบุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่ต้องเห็นประเทศไทยเป็นนิติรัฐของอภิสิทธิชน เมื่อถามว่าภาพจำตอนนี้คนคิดว่าพรรคก้าวไกลไม่กล้าแต่เรื่องนายทักษิณมีการเปรียบเทียบว่าสว ยังทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านได้ดีกว่าด้วยซ้ำนายพิธากล่าวว่าอายุและเวลาการทำงานตอนนี้มันไม่เท่ากันการทำงานที่มีประสิทธิภาพไม่ได้หมายความว่าใครทำก่อนทำหลังแต่ประสิทธิภาพอยู่ที่ว่าใครทำได้ตรงเป้าหมายมากกว่ากันถ้าวุฒิสภาเห็นว่าเวลาที่เหมาะสมในการเปิดอภิปรายตอนนี้เขาก็อาจจะยื่นก่อนพรรคก้าวไกลละก็เป็นสิทธิ์ของวุฒิสภาที่จะใช้อำนาจแต่สิ่งที่น่าแปลกก็คืออยู่มาหลายปีเพิ่งเห็นวุฒิสภาตรวจสอบรัฐบาลที่ผ่านมาไม่เคยมีแต่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกปีและไม่เคยทำให้ผิดหวัง เมื่อถามว่าอาจจะมองว่านายทักษิณถูกกระทำแต่การที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจมันเป็นความสองมาตรฐานแต่พรรคก้าวไกลไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างจริงจังนายพิธากล่าวย้ำถึงกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตั้งกระทู้ถามในสภานายชัยธวัฒน์เคยยกตัวอย่างแล้วว่าคนที่ใช้สิทธินอกโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีไม่กี่คนและพยายามยกตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าสองมาตรฐานจริงๆแม้นายทักษิณจะโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองซึ่งมันเป็นความสองมาตรฐานเหมือนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าความสองมาตรฐานที่เกิดขึ้นวันนี้จะไปล้มล้างความ
2
มาตรฐานที่เกิดขึ้นในอดีตมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นก็ควรจะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งก่อนและหลังเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามตนยืนยันว่าจะติดตามตลอดและจะใช้กลไกทั้งในและนอกสภาในการทำงานตรงนี้ เมื่อถามว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน จะมีเรื่องนายทักษิณหรือไม่นายพิธากล่าวว่ามีหลายๆเรื่องทั้งเรื่องการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมต้องรอดูสถานการณ์ไหนที่จะมาเรียงลำดับความสำคัญ